แตงโมซอนญ่าโปรนะครับตัวใหม่ล่าสุดจากเจียไตนะครับจะมีรายละเอียดอะไรบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ สวัสดีนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชาบาค่ะ เป็น breeder แตงโมเจียไตค่ะ
ก็คือเป็นหนึ่งในทีมงานนักบรีด แตงโมตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหก็คือเพิ่งออกเลยใช่ไหมตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลย
ใช่ค่ะ เป็นตัวใหม่ของเราค่ะ
ออกมาล่าสุด
ล่าสุด
ตอนไหนฮะ
ปีที่แล้วเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้
ปี ปลายปี
จะเปิดตัวใช่ค่ะ
667
67
จะเปิดตัวปลายปีต้นปี68นี้
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแตงโมซอนญ่าโปรครับ
เป็น พัฒนา จากตัวเดิมของเราซอนญ่าพลัสค่ะ เป็นตัวโปรขึ้นมาก็คือเพิ่มไซส์เพิ่มของคุณภาพการกิน แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงค่ะ
ตอนแรกเรามียังไงบ้างซอนญ่า
เรามีซอนญ่าพลัสซอนญ่าธรรมดาซอนญ่าแม็ก
แล้วก็ แม็ก
ซึ่งล่าสุดเนี้ยอย่างตัวซอนญ่าโปรเนี่ย
ครับ
ก็คือตอบโจทย์ทั้ง chain การผลิตทั้งต้นน้ำก็คือผู้ปลูกก็คือปลูกได้ยิวสูง
ครับ
ปลูกง่าย ได้ผลผลิตสูง
ครับ
สำหรับคนค้าขายก็คือ การขนส่งดี
ครับ
long shelf life แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของคุณภาพการกินก็คือเนื้อแน่นขึ้น
รอ อ่า
หวานขึ้นแล้วก็เมล็ดเล็กลงค่ะ
เมื่อกี้แอบไปชิมมาแล้วหวานมากเลยกี่บริกกันเนี่ยมันหวานหวานจัง
ค่ะ หวานประมาณ 12-13 Brix ค่ะก็คือหวานเนื้อแน่นกรอบ
รอ หวานมากนะครับ
ใช่
นะ
อายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70-72 วันหลังจากหยอดเมล็ดค่ะ
โอ้ก็นานนานนานกว่าปกติไหมปกติ65 65ไหม
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือจะ
เพราะลูกเขาใหญ่อะเนาะ
ลูกเขาใหญ่จะใช้เวลานานกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่า
ใช้เวลาผลิตลูก
ใช่ค่ะ
ก็เลยระยะจะนานนิดนึง นะครับนี่คืออันนี้คือตัวอย่างลูกใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
มีตัวไหนนะตัวนี้เหรอครับ นี่นะครับนี่ก็คือตัวอย่างลูกเขาต้นหนึ่งได้กี่ลูกนะครับ
ถ้าจะให้ดีไซส์ใหญ่ก็คือ1ต้น1ลูกค่ะแต่สามารถติดได้
หนึ่งต้นหนึ่งลูกเลย
1-2 ลูกต่อต้น
อ๋อ อ๋อแนะนำปุ๋ยแนะนำยังไงบ้างครับถ้าเกิดสมมุติว่า พอลงแปลงแล้ว
ลงแปลงแล้วคือถ้าสำหรับพันธุ์นี้แนะนำให้ปลูกประมาณ 50 เซนระหว่างต้น 50 เซน
ระยะห่างใช่ไหมครับ
ระยะห่าง
50 เซน
50 เซน
ครับ
แล้วทีเนี้ยเรื่องของการปลูกเนี่ยการไว้ผลเนี่ยตำแหน่งการไว้ผลแนะนำให้ไว้
เออ ครับ
ข้อประมาณ 18-20 หรือ
ครับ
ดอกตัวเมียที่ 3 ที่ 4 ค่ะจะได้คุณภาพผลที่ดียูนิฟอร์มของผลแล้วก็ลูกใหญ่คุณภาพการกินดีค่ะ
แล้วปลูกได้ตลอดปีไหมครับ
ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะตัวซอนญ่าโปรเนี่ยจะ
ครับ
ทนเรื่องของฝนแล้วก็แข็งแรงแต่สามารถปลูกได้ทุกฤดูค่ะ
อ่า ครับผม แล้วใครที่สนใจอยากจะปลูกแตงโมลูกใหญ่ๆแล้วก็น้ำหนักดีๆใช่ไหมปกติแตงโมก็ขายเป็นโลเนาะน้ำหนักดีแล้วก็ หวานหวานจริง อันนี้คือรับรองเลยว่าหวานจริงเพราะว่าไปลองชิมมาแล้วนะแตงโมซอนญ่าโปรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดตัวแล้วนะครับ ปีนี้เลยนะครับผมฝากอะไรนิดนึงครับสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจอยากจะปลูก
ค่ะ ถ้าสำหรับเกษตรกรนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวัง
ครับ
ถ้าสำหรับตัวซอนญ่าโปรเนี่ย
ครับ
ได้ผลผลิตเยอะแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเกรด A ได้เปอร์เซ็นต์เกรด
อืม
A สูงลูกใหญ่ต้องซอนญ่าโปร75เจียไตค่ะ
ครับ อย่างนี้ก็ขอบคุณคุณชบานะครับผมนะครับสำหรับให้ข้อมูลแล้วก็เกี่ยวกับซอนญ่าโปร75นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เจอนะโทนี่หมวกฟางครับ มีความสุขครับ happy